บุญเขตของเรามีอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี เจ็ด สี่สิบเจ็ด พรรษาค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่ไพพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรมิใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ควรเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่ น้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย อันพระคุณแม่นับนา เกินกว่า พระสุธาที่ว่างไป ยังไม่เท่าแม่นี้ รู้แม่นี้มากเสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ไม่ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้น อานันต์เหลือดี ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมที่ทดแทนคุณท่านก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร ใบแก่ แผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลี่ยน คอยเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้มีค่ นับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียว
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะ เป็นเพลงค่าน้ำนมของสุนารีราชสีมา และหนึ่งเดียวของคือแม่ของพลอยพรรณรายนะคะ ซึ่งเป็นเพลงไทยลูกทุ่งที่กลั่นเอาความรู้สึกของ